สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซี เค ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่สามร้อยเจ็ดสิบหกคำตอบของเอ้อหนิว สวีชิงหลับตาแผ่สัมผัสออกไปผสานกับหินสีดำก้อนใหญ่เบื้องหน้า พริบตาที่สัมผัสกับหินก้อนนี้ในสมองของเขาก็มีหมอกหนาทึบขึ้นมา ท่ามกลางหมอกหนาทึบมีเสียงพึมพำดังมาแว่วๆเสียงนี้ล่องลอยเหมือนไกลมากแต่ก็เหมือนใกล้ กระบี่แห่งจักรพรรดิไม่ได้ชักออกมาง่ายๆครั้นเมื่อชักออกมาฟ้าจากถล่มดินจากทลาย สวีชิงใจสั่นสถานตั้งใจฟังอย่างละเอียด จากนั้นเสียงว่าเหล่านั้นก็ค่อยๆกลายเป็นเบาะแสสะท้อนก้องอยู่ในจิตวิญญาณของเขาไม่หยุด เบาะแสเหล่านี้บอกเล่าเรื่องกระบี่จักรพรรดิ กระบี่จักรพรรดิมีอีกชื่อหนึ่งว่ากระบี่แห่งผู้ครองกระบี่เป็นหนึ่งในวิชาระดับจักรพรรดิดั้งเดิมของเผ่ามนุษย์สร้างขึ้นโดยจักรพรรดิหยวนใจผู้ยิ่งยงคงกระพัน ฆ่าฟันเป็นหลักพลานุภาพพรสวรรค์สังหารไร้อาณา เคยล้างสังหารไปหมื่นเผ่าและมหาจักรพรรดิเคยใช้ฟาดฟันเทพเจ้าในโบราณกาลก่อน จักรพรรดิโบราณเสวียนโยในอดีตก็ชื่นชมกระบี่ของมหาจักรพรรดิเล่มนี้เป็นอย่างมาก และหลังจากวังกระบี่สายหนึ่งกลายเป็นผู้ครองกระบี่มหาจักรพรรดิก็นำวิชาระดับจักรพรรดิทั้งหมดตอนตนมาเก็บไว้ในกรมครองกระบี่และเปิดให้ผู้ครองกระบี่มาสัมผัสรับรู้ตามลำดับที่แตกต่างกัน โดยเฉพาะวิชากระบี่จักรพรรดิที่มหาจักรพรรดิเปิดเผยอย่างใจกว้างผู้ครองกระบี่ที่เพิ่งเข้ามาทุกคนหลังจากกลายเป็นผู้ครองกระบี่จะได้รับโอกาสสัมผัสรับรู้หนึ่งครั้ง แต่มีเพียงครั้งเดียวจากนั้นก็ต้องใช้แต้มทหารแลกเปลี่ยน และกระบี่จักรพรรดินั้นก็สัมผัสรับรู้ได้ยากมากจวบจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีใครสามารถทำสำเร็จได้ในครั้งเดียวส่วนใหญ่ต้องทำหลายครั้งจึงจะสามารถฝืนประทับลงไปในใจได้กลายเป็นเมล็ดพันธุ์กระบี่ ส่วนพลานุภาพกระบี่นี้แข็งแกร่งแต่ก็ไม่แข็งทื่อ และปัจจัยที่ใช้ตัดสินขีดจำกัดของพลานุภาพจะเกี่ยวข้องกับพลังบำเพ็ญของผู้บำเพ็ญแต่ที่มากยิ่งกว่าคือเวลา กระบี่จักรพรรดิต้องบ่มเพาะไม่ได้ชักออกมาง่ายๆและยิ่งใช้เวลาบ่มเพาะยาวนานเท่าไรเมื่อชักกระบี่ออกมาพลานุภาพก็จะยิ่งน่ากลัวเท่านั้น แม้ว่าหลังจากชักกระบี่ไปหนึ่งครั้งพลานุภาพจะลดหลั่นลงมาเท่าเดิมแต่การสยบเช่นนี้ก็น่าประหวั่นพรั่นพรึงมาก เคยมีผู้ครองกระบี่บ่มเพาะเอาไว้ถึงพันปีเมื่อชักออกมาใช้พลังบำเพ็ญปราณก่อกำเนิดขั้นสูงสุดข้ามไปซ่อนวิญญาณขั้นใหญ่สังหารผู้บำเพ็ญหวนสู่อนัตตาคนหนึ่งทิ้งได้ทันที แน่นอนว่านั่นเป็นช่วงก่อนหน้าที่เทพเจ้าจะมาเยือน ตอนนั้นพลังวิญญาณฟ้าดินยังเข้มข้นหมื่นเผ่าอายุยืนจนน่าตกตะลึง ตอนนี้ไม่เท่าสมัยก่อนแต่กระบี่จักรพรรดิพัดดิงคังเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เผ่าต่างๆหวาดกลัวกรมครองกระบี่เผ่ามนุษย์เพราะเจ้าไม่มีทางรู้เลยว่าในกรมครองกระบี่มีพวกผู้เฒ่าไม่ยังตายอยู่หรือเปล่าพวกเขาบ่มเพาะกระบี่มานานเพียงใดแล้ว ขณะเดียวกันก็จินตนาการได้ว่าหลังจากที่เผ่าใดได้ครอบครองวิชาสังหารเช่นนี้จะต้องจัดคนกลุ่มหนึ่งไว้คอยบ่มเพาะกระบี่ทั้งชีวิตโดยเฉพาะไม่ปล่อยให้ออกไปด้านนอกเป็นแน่ แค่เพื่อไม่ชักกระบี่นั้นออกมาในช่วงเวลาสำคัญจะทรงอำนาจน่าตกตะลึง สิ่งเหล่านี้คือหนึ่งในทักษะของกรมครองกระบี่และเป็นสาเหตุที่ทำไมจักรพรรดิต้องเปิดเผยวิชากระบี่จักรพรรดินี้ให้แก่ผู้ครองกระบี่ทั้งหมดในตอนนั้น เขาต้องการสร้างกรมครองกระบี่ให้มีหลักฐานยากที่จะถูกสั่นคลอนและดำรงอยู่นิจนิรันดร์นั่นเอง แต่กระบี่นี้สัมผัสรับรู้ยากเหลือเกินหาใช่ผู้ครองกระบี่จะสัมผัสรับรู้ได้สำเร็จทุกคน ดังนั้นจำนวนครั้งในการสัมผัสรับรู้นั้นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญครั้งนี้เท่ากับว่าสวีชิงกับนายกองและจางซือวินได้รับรางวัลเป็นกรณีพิเศษหนึ่งครั้ง สวีชิงรู้ตัวดีว่าเขาไม่รู้กระแสเวลาด้านนอก ตอนนี้อยากจะแหวกหมอกหนาทึบตรงหน้านี้อย่างมากแต่ปราณหมอกในสัมผัสรับรู้นี้เข้มข้นเกินไปเขาทุ่มสุดกำลังก็ขจัดออกไปอย่างรวดเร็วไม่ได้ ทำได้เพียงโหมแรงสุดกำลังเดินไปข้างหน้าในหมอกหนาทึบไม่หยุดอยากไปดูด้านหลังหมอกหนาทึบให้ชัดๆเวลาก็ค่อยๆผ่านไปเช่นนี้ ไม่รู้ว่านานเท่าไรในที่สุดหมอกหนาทึบเบื้องหน้าในคลองสายตาก็เบาบางขึ้นเขาเห็นกระบี่เล่มหนึ่งรางๆด้านหลังหมอกหนาทึบ หัวสมองเขาก็โหมเสียงครืนครันสนั่นพลิกฟ้าพลิกแผ่นดิน เพราะแม้จะเป็นกระบี่ที่ดูธรรมดาธรรมดาแต่ภายในกลับแฝงการฆ่าสังหารที่น่าสะพรึงเอาไว้ ปราณพิฆาตที่ยากจะพรรณนาจิตสังหารที่สั่นคลอนจิตใจแผ่ซ่านออกมาจากบนกระบี่เล่มนั้น ราวกับว่าจะพุ่งตัดชั้นเมฆฟาดฟันทุกสิ่งทำลายฟ้าดินทั้งหมด หินสีดำก้อนใหญ่ที่เป็นที่ตั้งของมันราวกับสะกดมันไว้ไม่ได้ต้องพันธนาการด้วยโซ่เหล็กหลายชั้นถึงจะฝืนทำให้กระบี่เล่มนี้ทิ้งภาพคงค้างได้ สวีชิงหายใจหอบทีสมองขาวโพลนมีเพียงแค่กระบี่ด้านหลังหมอกหนาทึบนี้ที่ค่อยๆแจ่มชัดขึ้นในครรลองสายตาเจตจำนงหน้าหวาดหวั่นของมันก็ยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆและขณะที่เขากำลังเลื่อนลอยในทะเลความรู้สึกก็ค่อยๆปรากฏรูปร่างกระบี่เล่มนี้ขึ้นมา การสัมผัสรับรู้ของสวีชิงที่แม้แต่นายท่านเจ็ดยังตกตะลึงเห็นจุดที่เลิศล้ำที่สุดของเขาได้ เวลานี้ความปรารถนาอันแรงกล้าปรากฏขึ้นในใจสวีชิงเขากำลังจะแหวกปราณหมอกนี้อีกครั้งกำลังจะหลอมรวมกระบี่เล่มนี้ไว้ในใจให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ทว่าตอนนี้เอง พลังดึงดูดหน้าหวัดหวั่นพลันดูดดึงจากทางด้านหลังกระทันหันลากตัวเขาออกมาด้านนอกฉับพลันหลังจากฟ้าดินโกลาหลในพริบตานั้นร่างของสวีชิงก็สถานเมื่อเงยหน้ามองก็พบว่าตนไม่ได้อยู่ในที่ที่สัมผัสรับรู้แล้ว และด้านนอกตำหนัก จางซือวินก็อยู่ที่นี่ด้วยตาแดงเถือกเหมือนกำลังข่มความปรารถนาในใจอย่างสุดกำลัง หญิงชุดแดงชิงชิวก็อยู่ไม่ไกลนักมองพวกเขาอย่างเย็นชา นางรู้ว่าคนเหล่านี้ไปสัมผัสรับรู้วิชาระดับจักรพรรดิเผ่ามนุษย์แต่นางก็ไม่รู้ว่าทำไมตนเองที่ไม่มีคุณสมบัติแต่ถงครองกระบี่ก็ยังให้นางรออยู่ที่นี่ รอรอแล้วต้องให้ข้ารอไปถึงเมื่อไรกันชิงชิวไม่พอใจอย่างยิ่ง สวีชิงไม่สนใจชิงชิวกับจางซืออวินเขารีบเงยหน้าขึ้นมองไปทางจุดที่ตนเองสัมผัสรับรู้ก่อนหน้าในใจโหมความปรารถนาขึ้นมหาศาล โดยเฉพาะตอนที่เขาสัมผัสโครงร่างกระบี่ในทะเลความรู้สึกได้ครู่หนึ่ง แม้จะเลือนรางมากแต่ก็มองออกว่านั่นเป็นเงากระบี่จริงๆเพียงแต่เมื่อไม่มีหลักฐานจึงค่อยๆหายไปดูจากความเร็วเกรงว่าอย่างมากสุดก็สองปีก็จะหายไปจนหมด ทั้งหมดนี้ทำให้สวีชิงรู้สึกอย่างหนึ่งว่าเมื่อครู่อีกเพียงนิดเดียวเท่านั้นตนก็จะเห็นกระบี่เล่มนั้นอย่างชัดเจน ความรู้สึกที่ถูกลากออกมาอย่างรุนแรงกระทันหันทำให้เขารู้สึกผิดหวังไม่จบไม่สิ้น ขณะเดียวกันเงาของนายกองก็ปรากฏขึ้นจากความว่างเปล่าด้วยเช่นกันร่วงลงมาที่พื้นเช่นเดียวกับสวีชิงยืนขึ้นพลันพลางหายใจหอบถี่มองไปไกลๆอะไรกันข้าเกือบจะสำเร็จอยู่แล้วเชียวข้าอ้าปากแล้วด้วยซ้ำนายกองโหมความคับแค้นอย่างยิ่งขึ้นในใจเขาไม่กล้าพูดออกมาทำได้แค่ไม่สมอารมณ์อยู่ในใจ พวกเจ้าสงบอารมณ์กันก่อน ขณะที่สวีชิงกับนายกองล้วนมีระลอกคลื่นอารมณ์เสียงเรียบเสียงหนึ่งก็ดังก้องขึ้นมาในใจทั้งสอง ผู้ครองกระบี่กลางคนที่นำมาทางก่อนหน้าคนนั้นปรากฏขึ้นเบื้องหน้าพวกเขา แรงกดดันแข็งแกร่งที่มาจากตัวเขาทำให้สวีชิงสูดลมหายใจลึกสะกดความปรารถนาเอาไว้ในใจ พวกเจ้ารู้สึกว่าอีกนิดเดียวก็จะเห็นกระบี่จักรพรรดิแล้วใช่หรือไม่อีกนิดเดียวพวกเจ้าก็ทำสำเร็จแล้วใช่หรือไม่ ข้าบอกพวกเจ้าเลยว่าผู้ที่สัมผัสรับรู้ทุกคนก็ล้วนรู้สึกเช่นนี้แต่อันที่จริงยังห่างกับการสัมผัสรับรู้สำเร็จอยู่ไกลแสนโข อีกอย่างที่ขีดจำกัดการสัมผัสรับรู้อยู่ที่สามชั่วยามนั้นมีเหตุผล ตั้งแต่โบราณจนปัจจุบันผู้ครองกระบี่ที่สัมผัสรับรู้เกินสามชั่วยามทั้งหมดจะกลายพันธุ์ไปในพริบตาตายไปขณะที่กำลังสัมผัสรับรู้ไม่รอดชีวิตสักคน ผู้ครองกระบี่กลางคนเอ่ยเสียงเรียบที่พูดออกมาทำให้สวีชิงสงบนิ่ง สาเหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะมหาจักรพรรดิในครั้งอดีตสังหารเทพเจ้าองค์หนึ่งไปแต่กระบี่เล่มนี้ก็เหมือนถูกเทพเจ้าสาปแช่งไว้ทำให้นับจากนั้นผู้ที่สัมผัสรับรู้เกินกว่าสามชั่วยามจะกลายพันธุ์กันหมด ส่วนพวกเจ้าก็ไม่ต้องรีบร้อนพวกเจ้าโชคดีมากก่อนหน้านี้เป็นรางวัลพิเศษครั้งหนึ่งรอจนพวกเจ้าไปถึงเมืองหลวงเขตปกครองเสียก่อนแต่ละคนก็จะได้โอกาสสัมผัสรับรู้อีกครั้ง ตอนนี้ควรจะไปจัดการอีกเรื่องหนึ่งเสียก่อนเหล่าใต้เท้ารออยู่นานแล้ว จางซือวินค่อนข้างสงสัยเขาไม่รู้ว่าจากนี้จะมีเรื่องอะไร แต่ตอนที่เขากำลังตั้งใจฟังผู้ครองกระบี่กลางคนก็โบกมือขวาทันใดนั้นร่างของจางซือวินก็หายไปจากที่เดิม เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเขาแต่เกี่ยวกับพวกเจ้าสามคนผู้ครองกระบี่กลางคนไม่สนใจว่าจางซือวินที่ถูกตนเองไล่ออกไปจะคิดอย่างไรเอ่ยแช่มช้า สวีชิงใจกระตุกมองนายกองจากนั้นมองชิงชิวเริ่มครุ่นคิดขึ้นมา ชิงชิงขมวดคิ้วนางเดาคำตอบได้แล้วเราเราเพียงแต่คำตอบนี้ทำให้นางคิดว่าเป็นเรื่องโชคร้ายมากจึงรู้สึกหดหู่ นายกองนึกอะไรขึ้นได้เช่นกันแววตาเผยประกายประหลาดพร้อมกับค่อนข้างตื่นเต้นเราเรารีบร้อนพูดออกมาว่า ใต้เท้าเกี่ยวข้องกับเขาไตรวิญญาณสะกดมันคาใช่หรือไม่ ผู้ครองกระบี่กลางคนไม่สนใจเฉินเอ้อหนิว สำหรับเขาเฉินเอ้อหนิวที่มีประกายแสงเปล่งออกมาเพียงหนึ่งจ้างจากเทวรูปมหาจักรพรรดิถือว่าเป็นความอัปยศของผู้ครองกระบี่ อันที่จริงไม่ใช่แค่เขาที่คิดเช่นนี้ผู้ครองกระบี่คนอื่นที่คิดเช่นนี้ก็มีอยู่ไม่น้อยถึงอย่างไรในระดับหนึ่งก็ถือว่าไม่ผ่านด่านในด้านแนวคิดแต่งตั้งไม่สำเร็จ เขาจึงคร้านจะสนใจแต่มองไปทางสวีชิงกับชิงชิว พวกเจ้าทั้งสามคนเคยไปปรากฏตัวที่เขาไตรวิญญาณสะกดมันคาและเห็นการสะกดเทพวิญญาณโยจิงของธงครองกระบี่เรามาแล้ว ตอนนี้ลานครองกระบี่ของพวกเราคุมขังเทพวิญญาณโยจิงไว้เรียบร้อยกำลังถูกไต่สวนเหล่าใต้เท้าต้องการให้พวกเจ้าทั้งสามไปกระตุ้นเทพวิญญาณโยจิงเสียหน่อยทำให้นางไม่อยู่ในสภาวะอารมณ์ที่ราบเรียบอีกกระเพื่อมระลอกคลื่นรุนแรงขึ้น เช่นนี้ก็จะสามารถทำให้เหล่าใต้เท้าล้วงความลับในจิตวิญญาณของนางได้สะดวกขึ้น พูดจบผู้ครองกระบี่กลางคนก็เดินไปไกล สวีชิงทั้งสามลุกขึ้นเดินตามไประหว่างทางนายกองก็กระพริบตาปริบๆชั่งน้ำหนักในใจอย่างรวดเร็ว ท่าทางประกายแสงหนึ่งจ้างของข้าไม่ได้รับการยอมรับเท่าไหร่ ไม่ได้ครั้งนี้ข้าต้องทำให้ดีๆช่วงชิงคะแนนในใจเหล่าผู้อาวุโสถงครองกระบี่เหล่านั้นมาให้ได้เช่นนั้นต่อไปจะไม่ดีกับการเลื่อนขั้น ขณะที่ในใจนายกองกำลังตื่นตัวก็รู้สึกกลัดกลุ้มมากเวลานี้เขายังคิดว่าเหตุใดตนถึงได้ประกายแสงแค่หนึ่งจ้าง คำตอบของข้าก็ไม่เลวนี่แม้คำถามของมหาจักรพรรดิจะไม่ได้เป็นในคำถาม หนึ่งพัน ข้อนั่นแต่ในนั้นก็มีอยู่สี่สิบเจ็ดข้อที่ตอบอย่างมีชั้นเชิงได้ ข้าตอบคำถามนั้นออกมาเป็นคำตอบที่สูงกว่ามาตรฐานอย่างสิ้นเชิงด้วยซ้ำทุกข้อล้วนอย่างน้อยก็ได้สูงกว่าระยะกว่าร้อยจ้างทั้งนั้นประกอบกันจะต้องได้หมื่นจ้างแน่จะจ่ายหินวิญญาณไปเสียเปล่าไม่ได้สิ กระทั่งข้ายังสอพลอไปอีกตั้งมากมายพูดไม่ซ้ำสักประโยค ยิ่งเพื่อแสดงให้เห็นข้ายังบอกว่ามหาจักรพรรดิก็คือเทพเจ้าอีกด้วย มีปัญหาตรงจุดใดกันตอนนั้นแสงมหาจักรพรรดิก็สั่นไหวเห็นได้ว่าพอใจมากนี่ พอคิดถึงท่าทีในตอนนั้นของตนนายกองก็ยิ่งไม่พอใจ ด้วยเหตุใดถึงให้ข้าแค่จังเดียว นายกเศร้าซึมมองสวีชิงรู้สึกว่าแรงกดดันมหาศาลมาก ขณะที่อารมณ์เขากำลังตีเกลียวผู้ครองกระบี่กลางคนก็พาทั้งสามมาถึงเบื้องหน้าคุกในถงครองกระบี่ ที่นี่เป็นห้องลับที่มืดมิดแห่งหนึ่งรอบด้านมีผนึกต้องห้ามอยู่นับไม่ถ้วนคนทั้งหมดที่มาที่นี่ล้วนจะถูกจิตเทพเพ่งเล็งทั้งสิ้น หลังผ่านการตรวจสอบคนทั้งสี่ก็เดินเข้าไปตามบันไดแคบๆในคุกด้วยการนำทางของผู้ครองกระบี่กลางคนขณะที่เดินไปท่ามกลางแสงไฟสลัวที่ไกลๆก็มีเสียงของเทพวิญญาณโยจริงที่ราบเรียบมาพร้อมกับความไพเราะเพราะพริ้งดังมา ได้ยินเสียงฝีเท้ามีคนเข้ามาอีกแล้วหรือ ไม่มีประโยชน์พวกเจ้าคิดจะสืบค้นวิญญาณของข้าคิดจะกระตุ้นอารมณ์ของข้าสินะเป็นไปไม่ได้หรอก ข้าเป็นสิ่งที่แปลมาจากวิญญาณของจักรพรรดิพูดไร้ระลอกคลื่นอารมณ์ต่อให้มีจริงก็ไม่ใช่สิ่งที่ผู้บำเพ็ญหวนสู่อนัตตาอย่างพวกเจ้าจะทำได้ ร่างกายข้าแฝงความเป็นเทพเอาไว้พวกเจ้ามันก็แค่มดปลวก
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก